อยู่อย่างไรให้อายุยืนหนึ่ง เติมพลังด้วยอาหารคุณภาพดีควรดูแลตัวเองในการรับประทานอาหารให้หลากหลาย เช่นธัญพืชไม่ขัดสีผักและผลไม้สดเนื้อไม่ติดมันปลาสัตว์ปีกไข่ถั่วและผลิตภัณฑ์จากนม เลือกรับประทานอาหารที่ไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปและดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอตลอดวันสอง ขยับร่างกายการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมีประโยชน์ต่อหนทางสู่อายุที่ยืนยาว เช่นช่วยให้สุขภาพหัวใจและปอดแข็งแรง ลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังและช่วยจัดการกับความเครียดตามที่ ดี อาร์ มาโอชิงนีผู้เขียน Secret of Longevity Hundred of Way to be หนึ่งร้อย กล่าวไว้ว่าผู้ที่มีอายุยืนมากกว่า หนึ่งร้อย ปีส่วนใหญ่จะเดินอย่างน้อย สามสิบ นาทีทุกวันและงานวิจัยสนับสนุนว่าการเดินสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง สาม ลดความเครียดความเครียดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ถ้าหากคุณสามารถดูแลตัวเองในการลดความเครียดได้ คุณก็จะสามารถเพิ่มพลังให้กับชีวิต ทำสิ่งต่างๆ ได้มากขึ้นและลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง สี่ ป้องกันจากอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นวิตามิน เอ วิตามินซี และวิตามินอีสามารถปกป้องร่างกายจากการทำลายของอนุมูลอิสระ โดยมีการศึกษาในประเทศอิตาลีพบว่าผู้ที่อายุยืนกว่า หนึ่งร้อย ปี มีระดับของวิตามิน เอ และวิตามินอีสูง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่อายุยืน ห้า เพิ่มพลังสมองกันการเสื่อมถอยของการเรียนรู้และคงไว้ซึ่งความเฉียบคมของสมองสามารถทำได้ด้วยการบริหารสมอง เช่นการเล่นเกมที่เกี่ยวกับการวางแผนและความจำ เช่นหมากรุกและซูโดโกะ หรืออาจลองทำกิจกรรมที่ทดสอบความรู้ด้านคำศัพท์ เช่นอักษรไขว้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นภาษาต่างประเทศหรือหัดเล่นเครื่องดนตรี หก ดูแลหัวใจโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในลำดับต้นๆของคนไทยรองจากโรคมะเร็งและอุบัติเหตุ แต่โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นโรคที่ส่วนใหญ่แล้วสามารถป้องกันได้ การดูแลสุขภาพหัวใจให้แข็งแรงด้วยอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะขจัดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่นงดสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงและอาหารแปรรูป เจ็ด รับแสงอาทิตย์ผลจากศึกษาล่าสุดจากสหรัฐอเมริกาพบว่าการได้รับแสงแดดวันละ สิบห้า นาทีช่วยให้อายุยืนได้เนื่องจากป้องกันไม่ให้ร่างกายขาดวิตามินดี การเพิ่มระดับวิตามินดีในร่างกายจะช่วยให้หัวใจแข็งแรง อีกทั้งการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินดีก็มีส่วนช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและโรคอื่นๆบางโรค แปด เพิ่มภูมิต้านทานเมื่ออายุมากขึ้นภูมิต้านทานจะเริ่มลดลง ทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายขึ้น การเลือกรับประทานอาหารที่มีวิตามินซีสูง เช่นกีวีผักที่มีสีแดงและสีเหลืองบรอกโคลี รวมทั้งธาตุสังกะสีที่พบมากในหอยนางรม ถั่ววอลนัทและธัญพืชไม่ขัดสีจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย เก้า ทำงานอาสาจากงานวิจัยล่าสุดพบว่าการมีส่วนร่วมในงานอาสาสมัครสามารถเสริมสร้างสุขภาพที่ดีได้ ผลการวิจัยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันอย่างมากระหว่างการทำงานอาสาสมัครและสุขภาพ โดยผู้ที่ทำงานอาสาสมัครจะมีอัตราการเสียชีวิตที่ต่ำกว่า และมีความสามารถในการทำงานสูงกว่า และมีอัตราการเกิดโรคซึมเศร้าในวัยชราต่ำกว่าผู้ที่ไม่ได้ทำงานอาสาสมัคร สิบ เล่นกับสัตว์เลี้ยง Australian Companion Animal Council Incorporated ระบุว่าสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนที่ดี ส่งเสริมให้เกิดการออกกำลังกาย และเพิ่มปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้าง การมีสัตว์เลี้ยงอาจช่วยลดจำนวนครั้งที่ไปพบแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปและอาจลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด สิบเอ็ด หัวเราะดังๆการหัวเราะช่วยให้สุขภาพทั้งร่างกาย อารมณ์ลดความเครียดจิตวิญญาณและจิตใจดีขึ้นลองพูดคุยเรื่องสนุกสนานกับเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวถึงเรื่องที่ทำให้คุณได้หัวเราะดังๆเพื่อมุ่งสู่หนทางอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปีการหัวเราะดังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในธรรมชาติที่ดีอย่างหนึ่ง เทโลเมียร์คือส่วนปลายสุดของโครโมโซมที่จะคอยป้องกันยีนภายในโครโมโซม โดยเทโลเมียร์จะสั้นลงเรื่อยๆโดยธรรมชาติจนถึงจุดวิกฤตเฮฟลิก การแบ่งตัวของเซลล์จะมีการจำลอง ดี เอ็น เอ ให้เหมือนเดิมมากที่สุดและแบ่งให้เซลล์ลูก โดยเซลล์ร่างกายปกติสามารถแบ่งตัวได้อย่างจำกัดเพียง หกสิบ ครั้งเท่านั้นเทโลเมียร์จะหดสั้นลงเรื่อยๆจนถึงจุดวิกฤตเฮฟลิก limit ซึ่งจะสั้นมากจนทำให้เซลล์ไม่สามารถแบ่งตัวได้อีกต่อไป ทำให้เกิดสภาวะเสื่อมสภาพของเซลล์ Replicative Senescence การวิจัยในปัจจุบันนี้แสดงให้เห็นว่าการหดสั้นลงของเทโลเมียร์มีบทบาทสำคัญต่อการเกิดโรคร้ายและการตายได้ งานวิจัยมากกว่า ห้าสิบ เรื่องได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เทโลเมียร์ที่สั้นมีความสัมพันธ์กันกับโรคหลายชนิดเช่น cardiovascular เช่น stroke Heart Attack โรคเบาหวาน โรคทางสมอง อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน สมองเสื่อม เทโลเมียร์ที่สั้นยังมีความสัมพันธ์กันกับโรคมะเร็งออสเตโอโปโรซิส cognitive function dementia และ arthritis ในอีกด้านหนึ่งหากเทโลเมียร์ที่มีขนาดยาวสามารถบ่งบอกว่าคุณมีสภาวะร่างกายสุขภาพดีและจะมีอายุที่ยืนยาวได้ จากการคำนวณและหาค่าเฉลี่ยของเทโลเมียร์จากทั่วโลก มนุษย์จะมีเทโลเมียร์ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คู่เบสหรือสามารถมีอายุยาวนานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งความสั้นหรือยาวของเทโลเมียร์นั้นจะขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วย เซลล์ของสิ่งมีชีวิตจะมีการแบ่งตัวจาก หนึ่ง เป็น สอง สี่ แปด สิบหก ไปเรื่อยๆ ส่วนปลายของ ดี เอ็น เอ หรือรหัสพันธุกรรมที่เรียกว่า เทโลเมียร์ เทโลเมียร์ ของมนุษย์จะยาวไม่เท่ากัน ถ้าไม่มีเทโลเมียร์หรือส่วนปลายที่แข็งแรงอาจทำให้ ดี เอ็น เอ ที่แบ่งตัวแล้วกอดกันจับกันหนึบคล้ายตังเมไม่แยกจากกัน ทำให้เซลล์แบ่งตัวไม่สำเร็จเซลล์จะค่อยๆตายและหายไปในที่สุด อายุคนผู้นั้นก็จะสั้น การศึกษาก่อนหน้านี้พบว่าคนที่มีเทโลเมียร์หรือส่วนปลายของ ดี เอ็น เอ ยาวกว่ามีแนวโน้มจะมีอายุยืนยาวกว่าและมีสุขภาพดีกว่าคนที่มีเทโลเมียร์สั้น ถ้าเปรียบเทียบกับเชือกผูกรองเท้า เทโลเมียร์หรือส่วนปลายของ ดี เอ็น เอ จะทำหน้าที่คล้ายๆเชือกที่มีปลอกตรงปลายหนีบไว้อย่างดี ทำให้เชือกไม่บานปลายออกและไม่พันกันยุ่ง ปกติเซลล์ที่แบ่งตัวจะเกิดการสูญเสียส่วนปลายไปเรื่อยๆ ทำให้ส่วนปลายกุดสั้นหรือหดลง ซึ่งถ้าส่วนปลายเทโลเมียร์สั้นลงถึงระดับหนึ่งเซลล์จะแบ่งตัวต่อไปไม่ได้ คือ เสียชีวิตก่อนวัยอันควรปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อเทโลเมียร์ อธิษฐานจิตคือต้องตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่าจะอยู่กี่ปี และอยู่เพื่ออะไรโอในส่วนนี้จะส่งผลต่อสภาพจิตใจและการนึกคิด ซึ่งจะมีส่วนในการหลั่งฮอร์โมนชนิดดีออกมาทำให้ร่างกาย เซลล์ทุกส่วน มีสภาพดีตามไปด้วย ทำความคิดให้ว่างความคิดจะส่งผลต่อสภาพจิตใจสมองและฮอร์โมนโอหากสภาพจิตใจไม่ดีหรือมีความเครียดเรื้อรัง สมองจะหลั่งสารคอร์ติซอลอยู่ตลอดเวลาส่งผลให้เทโลเมียร์สั้นลงโออลิซาเบธแบล็กเบิร์นได้มีการทดสอบการทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นโดยการทำสมาธิอาหารสภาพแวดล้อมและไลฟ์สไตล์โอ วิถีชีวิตการกินที่ผิดธรรมชาติรวมทั้งบวกกับสารพิษที่ได้รับสะสมในยุคปัจจุบัน ทำให้เทโลเมียร์สั้นลง อายุมนุษย์สั้นลง โอมลพิษในอากาศทำให้ออกซิเจนไม่บริสุทธิ์มีผลทำให้เทโลเมียร์สั้นลงโอ สารพิษจากเนื้อสัตว์สารพิษจากยาฆ่าแมลงผงชูรสน้ำตาลทรายน้ำอัดลมทรานส์แฟตยาปฏิชีวนะและสารเคมีล้วนมีส่วนทำให้เทโลเมียร์สั้นลงทั้งสิ้นโอการลดความยาวของเทโลเมียร์ เทโลเมียร์ เซกชันโดยเฉลี่ยสี่ เดือนเทโลเมียร์จะลดลง สี่สิบสาม คู่เบสโอการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ เทโลเมียร์ สามารถเพิ่มด้วยการทานโอเมก้าสาม เซกชันทานโอเมก้าสาม หนึ่งจุดห้า กรัมต่อวันเพิ่มได้ ยี่สิบเอ็ด คู่เซกชันทานโอเมก้าสาม สองจุดห้า กรัมต่อวันเพิ่มได้ ห้าสิบ คู่